ถูกหวยรับประทานกันทั่วหน้าเลยนะครับ ยกเว้นเลิ่กลั่กนะครับ วันนี้เลิ่กลั่กเนี่ยนะครับเขาเป็น creator นะครับทำคลิปแนวตลกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยประมาณนี้นะเนี่ยตอนนี้เขาโพสต์ว่าเขาถูกหวยนะครับนะประมาณ ห้าพัน กว่ารางวัลรวมเงินเป็นกว่า สิบเอ็ด ล้านเลยครับอ่าซื้อกับลอตเตอรี่พลัสเนี่ยนะกองสลากพลัสอะไรเนี่ยนะนกพัดเนี่ย นะครับผมปรากฏว่าตอนแรกทุกคนก็คิดเหมือนผมผมก็นึกว่าเขาเอาฮาโพสเอาคอนเทนต์นะครับที่ไหนได้ถูกจริงๆครับ เขาซื้อเนี่ยเขาอ้างว่าเขาซื้อจากอ่าเลขเลขรถป้ายแดงเขานะครับไอ้เก้าหนึ่งเนี่ยครับเขาซื้อ ห้าพัน กว่าใบเลยนะครับ ต่อให้ซื้อในเขาเรียกอะไรต่อให้ซื้อในกระเป๋าตังค์เนี่ยก็ต้องใช้เงินเกือบเกือบห้าหกแสนเลยนะ เนี่ยครับพอคือคือคือใจเขามั่นมากที่ซื้อเลขนี้เป็นเรานี่ไม่มีทางนะครับเขาต้องรวยมากแน่ๆเลยนะเขาซื้อได้ขนาดนี้แล้วก็เลยครับเลยก็ถูกรางวัลสิบล้านเนี่ยนะครับนะก็ขอแสดงความยินดีเขาด้วยนะครับนะส่วนพวกเราก็คือกินน้ำ <laughs> กินน้ำตาต่อไปนะหรือถ้าจะกล้าหน่อยก็เอา เอาอันนั้นน่ะลอตเตอรี่มาต้มกินแล้วกันนะก็แสดงแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับนะก็ขอให้งวดหน้าเป็นของเราบ้างแล้วกันเนาะ <laughs> ไม่ไหวอ่ะอยากถูกมั่งอ่ะโดนแดกทุกงวดแต่ก็ยังซื้ออยู่นะ โอ้ยอยากได้มั่งเว้ย